แม่สุดทนฮะถูกลูกชายข่มขู่ว่าจะเอาเงินครับจากโครงการเราชนะ ที่ได้รับแจกจากรัฐบาลไปแลกซื้อยาบ้ามาเสพก็เลยโทรแจ้งกำนันในพื้นที่ให้จับลูกตัวเองแล้วก็ผู้ที่ให้แลกยาบ้าครับ หญิงชาวตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับวัย ห้าสิบ ปีรายหนึ่ง สุดจะทนนะฮะกับพฤติกรรมของลูกชายที่เสพยาบ้าแล้วก็ติดยาบ้างอมแงม ได้ข่มขู่เจ้ามือถือของตัวเองเนี่ยเพื่อนำเงินจากโครงการเราชนะที่ได้จากรัฐบาลไปแลกยาบ้ามาเสพ โดยไม่ให้โทรแจ้งหรือว่าร้องเรียนนะครับ ซึ่ง ก็หญิงคนนี้ก็บอกเออต้องร้องเรียนนะกำนันในพื้นที่ที่พักอาศัยในฐานะที่เป็นหนึ่งในชุดปราบปรามยาเสพติดของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง หญิงอายุ ห้าสิบ ที่ร้องเรียนรายนี้บอกว่าลูกชายติดยาบ้างอมแงมเลย แล้วก็ติดมานานแล้ว ไม่ยอมทำการทำงาน วันๆสร้างแต่ปัญหาความเดือดร้อนมาให้ ล่าสุดจะนำเอาเงินโครงการเราชนะ ห้าพัน บาทไปแลกยาบ้า สามพันบาท
อืม ค่ะ
ตัวเองหมดความอดทนกับพฤติกรรมของลูก อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมทั้งพาตัวไปบำบัด แล้วก็วิงวอนให้ช่วยสืบสวนขยายผลจับต้นตอของการนำเงินโครงการเราชนะ ที่จะโอนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแลกยาบ้าด้วยเออนี่ก็ถือว่าเป็นเคสเพิ่งจะเคยเจอเหมือนกันนะ
อืม ที่เอาเราชนะไปใช่ไหม
เอาเงิน ส่วนใหญ่จะเห็นแบบแลกเป็นเงินไง อันนี้ไปแลกกับยาบ้าเลย
ค่ะ ยาบ้า